เจาะบาดาล รถเครื่องปั่นลมบ่เหรอ <laughs> นะครับ นี่ เจาะไปเรื่อยๆ เอาเสาลงหลุมนะครับ <laughs> หลังจากขุดไปแล้วประมาณสามท่อนเหล็กนะครับ ก็สิเอาท่อประปาลงก่อน อืด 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 นี่ก็ท่อนที่สอง สิเจาะปากฮูแล้ว นี่ขุดลงไปแล้วประมาณ 16-17 เมตรนะครับ ดินออกมาเป็นแบบนี้นะ กำลังปรับปรุงพื้นที่ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ บาดาลก็ขุด พื้นที่ก็ปรับ ใกล้สิฮอดน้ำแล้ว ฮอดขี้เลนมันแล้วนะครับ ย้ายต้นบักพร้าว <laughs> เติมท่อลงไปอีกนะครับ <laughs> โอ้ แดดก็แดด ฮ้อนก็ฮ้อนเด้เด่น บ่แม่นธรรมดาเด้ เจาะบาดาลนี่ <laughs> ขุดได้ประมาณ 58 เมตรนะครับ นี่ 58 เมตร จากน้ำถึงตาน้ำพอดี ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ บาดาลเขา <laughs> โอ้ ลงไป 58 เมตร น้ำกำลังสิเริ่มใสนะครับ กำลังเริ่มใส เพราะว่าไล่ดินไล่ลมออก ไล่พวกขุ่นๆ ออกนะครับ นี่ก็กำลังสิใสแล้ว <laughs> ใช้เวลาเจาะอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมงนะครับ ก็สิเจาะจั่งซี้ จนจั่งซี้แหละ จนสำเร็จ <laughs> จนแล้วๆ นั่นแหละครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงได้นะครับ กำลังถอดท่อนะครับ ดึงท่อออกจากดินแล้วก็ถอดนะครับ แต่สิกำลังเก็บกู้ <laughs> เบิ่ง อึด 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 โอ้ ง่ายเนาะ ซุมื้อนี้แหม มีเครื่องมือซอยเว้ย <laughs> เสร็จเรียบร้อย บ่อบาดาลเฮานะครับ <laughs> นี่แหละ บ่อบาดาลที่บ้านสวนนะครับ นี่ใช้งบการเจาะ จ้างเพิ่นมาเจาะนะ 20,000 นะครับ 20,000 บาท แพงบ่แพง ตำหนิติติงมาได้นะครับ <laughs> ก็สิเหลือตั้งฐาน ทำฐานไว้ไปตั้งแท็งก์น้ำ แล้วก็สิเอาแผงโซลาร์เซลล์มาลงนะครับ อันนี้ก็รออีกจักหน่อยก่อน <laughs> พู้นละ หลังสงกรานต์จั่งสิแล้วนะครับ